พระนามและพระอิสริยยศ พุทธศักราช 2423 ทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี พุทธศักราช 2463 สมเด็จพระมาตุฉาเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี พุทธศักราช 2468 สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษามาตุฉาเจ้า พุทธศักราช 2477 สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า สมเด็จพระศรีสวรินทิราพระบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 และสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาดา เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพุธที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2405 ทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี สมเด็จพระอัครมเหสี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และในฐานะพระชนนีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกของราชอาณาจักรสยาม ตลอดจนพระราชจริยวัตรอันงดงาม จึงทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระอัครมเหสี ดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี ในปีพุทธศักราช 2440 สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี ทรงพระประชวร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เสด็จแปรพระราชฐานไปประทับรักษาพระองค์ณหัวเมืองชายทะเล ตามคำแนะนำของแพทย์ และทรงเลือกไปที่ตำบลบางพระ จังหวัดชลบุรี ในครั้งแรกเสด็จมาประทับที่ตำบลบางพระ และต่อมาเมื่อจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีได้มาทำกิจการป่าไม้อยู่ที่ตำบลศรีราชา จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายมาประทับณตำบลศรีราชา ขณะประทับที่ศรีราชา มีข้าราชบริพารและเจ้าหน้าที่ประจำการรักษาพระองค์เป็นจำนวนมาก ทั้งฝ่ายทหารและพลเรือนธรรมดา ย่อมมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ราษฎรตำบลศรีราชาเอง และบริเวณใกล้เคียงก็ยังมีความเจ็บไข้กันมาก แต่ตำบลนี้อยู่ห่างไกลแพทย์และเครื่องมืออุปกรณ์ในการรักษาพยาบาล ด้วยน้ำพระทัยที่เต็มไปด้วยการกุศลสาธารณะ จึงทรงพระดำริว่า ถ้าได้มีสถานที่พยาบาลคนเจ็บไข้ขึ้นในตำบลนี้ นอกจากจะได้ใช้เป็นที่รักษาพยาบาลข้าราชบริพารและผู้ที่ตามเสด็จนั้นแล้ว ยังจะเป็นสาธารณประโยชน์ ให้ประชาชนในท้องถิ่นที่ใกล้เคียงได้พึ่งพาอาศัยในยามเจ็บไข้ ซึ่งเป็นสาธารณกุศล และเป็นการช่วยชาติบ้านเมืองอีกส่วนหนึ่ง จึงรับสั่งให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอ สมเด็จกรมพระสวัสดิ์วัฒนวิสิทธิ์และเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี คิดจัดการเรื่องนี้ตามพระราชประสงค์ ซึ่งได้ตกลงเลือกที่ในน้ำชายทะเล ห่างจากพระตำหนักประมาณ 200 เมตร เป็นที่ปลูกสร้างสถานพยาบาล เพื่อดูแลรักษาข้าราชบริพารและประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นวิวิธวรรณปรีชา ซึ่งทรงดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมพยาบาล บังคับการโรงพยาบาลสิริราชพยาบาลอยู่ในขณะนั้น ทรงประกอบพิธีเปิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2445 ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามสถานพยาบาลนี้ว่า โรงพยาบาลสมเด็จ นับเป็นสิริมงคลนับแต่นั้นมา การเวลาล่วงมาอีกประมาณ 5-6 ปี สถานที่ของโรงพยาบาลซึ่งก่อสร้างในทะเลเริ่มทรุดโทรมเนื่องจากคลื่นลมและเพรียงทะเล จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หาที่ดินชายทะเล และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายโรงพยาบาลขึ้นมาก่อสร้างบนบก ซึ่งต่อมาได้เป็นสถานที่อยู่ในปัจจุบันนี้ นอกจากจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงพยาบาลแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา ยังทรงริเริ่มงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ด้วยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดแพทย์พร้อมยาใส่เกวียนไปให้การรักษาแก่ประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชนห่างไกล ธุรกันดารนับเป็นจุดเริ่มต้นของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในประเทศไทย พุทธศักราช 2471 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้โอนโรงพยาบาลสมเด็จไปอยู่ในปกครองของสภากาชาดไทย สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทำนุบำรุงโรงพยาบาลแห่งนี้มาตลอดพระชนชีพ กว่าหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา โรงพยาบาลได้พัฒนามาโดยลำดับ มีการก่อสร้างอาคารสถานที่เพิ่มเติม เพื่อรองรับการให้บริการทางด้านสุขภาพแก่ประชาชนอย่างทั่วถึง โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช และพระบรมวงศานุวงศ์ พระราชทานพระราชทรัพย์ ตลอดจนข้าราชการ พ่อค้าประชาชน บริจาคเงินทำนุบำรุงโรงพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา ได้ดำเนินการสร้างพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ในปีพุทธศักราช 2514 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในองค์สมเด็จผู้พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาล เพื่อเป็นพระราชานุสรณ์และให้บุคคลทั่วไปได้รู้จักพระนามที่ถูกต้องของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ได้มีการก่อสร้างอาคารในโรงพยาบาล โดยได้รับพระราชทานชื่ออาคารตามพระนามของสมเด็จไว้จนครบ ได้แก่ ตึกพระพันวษา ตึกสว่างวัฒนา ตึกศรีสวรินทิรา ตึกบรมราชเทวี ตึกอัยยิกาเจ้า โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณศรีราชา เมื่อปีพุทธศักราช 2540 เพื่อเฉลิมพระเกียรติองค์ผู้พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาล ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณศรีราชา เป็นโรงพยาบาลขนาด 500 เตียง ได้รับรองคุณภาพตามมาตรฐานโรงพยาบาล เมื่อปีพุทธศักราช 2546 เป็นแห่งแรกในภาคตะวันออก และได้รับการรับรองคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โรงพยาบาลได้ให้บริการทางการแพทย์อย่างองค์รวมแบบครบวงจร มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกสาขา เช่น สาขาอายุรกรรม สาขาศัลยกรรม สาขาศัลยกรรมกระดูกและข้อ สาขากุมารเวชกรรม สาขาสูตินรีเวชกรรม สาขาจักษุโสต สอ นาสิก ลาริงส์ และสาขาจิตเวช พร้อมทั้งจัดคลินิกพิเศษเพื่อให้บริการเฉพาะทาง ได้แก่ คลินิกโรคทางเดินปัสสาวะ คลินิกจักษุ คลินิกหู คอ จมูก คลินิกโรคเบาหวาน คลินิกโรคภูมิแพ้ คลินิกนิรนาม คลินิกผู้ป่วยโรคติดเชื้อ HIV คลินิกโรคผิวหนัง คลินิกวางแผนครอบครัว คลินิกโรคหัวใจ คลินิกฝากครรภ์ คลินิกตรวจสุขภาพเด็กดี คลินิกวัณโรค คลินิกผู้สูงอายุ คลินิกฝังเข็ม โรงพยาบาลยังจัดระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินให้บริการ 24 ชั่วโมง เพื่อบริการประชาชนและบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยพิบัติในเขตชลบุรีและใกล้เคียง นอกเหนือจากการรักษาพยาบาลผู้ป่วยแล้ว โรงพยาบาลยังให้บริการรับบริจาคโลหิต ตรวจสุขภาพทั้งในและนอกสถานที่ จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกตรวจรักษาประชาชน รับบริจาคดวงตาและอวัยวะ โดยโรงพยาบาลเป็นศูนย์ดวงตาภาค 3 ของสภากาชาดไทย โรงพยาบาลได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยมาใช้เพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น พร้อมทั้งเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพสูง สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำ อุปกรณ์ทุกชิ้นผ่านกระบวนการตรวจสอบ ควบคุมดูแลรักษาด้วยคุณภาพมาตรฐาน เพื่อให้ผู้ป่วยมั่นใจในประสิทธิภาพและคุณภาพในการรักษาพยาบาล ปัจจุบันมีผู้ประกันตนขึ้นทะเบียนกับโรงพยาบาลมากกว่า 250,000 คน และโรงพยาบาลยังได้เปิดให้บริการที่ศูนย์ประกันสุขภาพสาขา 8 แห่ง และสถานพยาบาลเครือข่ายพยาบาลกว่า 70 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ในเขตจังหวัดชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทราโรงพยาบาลได้รับรางวัลสถานพยาบาลในดวงใจอย่างต่อเนื่องจากสำนักงานประกันสังคม โรงพยาบาลได้ให้ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยบูรพาในการร่วมผลิตแพทย์ชั้นคลินิก เพื่อผลิตแพทย์ให้เพียงพอกับความต้องการของประเทศ รวมทั้งความเสมอภาคในด้านการศึกษาในเขตพื้นที่ภาคตะวันออก อีกทั้งเป็นการพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลและบุคลากรให้ได้มาตรฐาน และรักษาผู้ป่วยให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น โดยได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เรื่องความร่วมมือในการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท ระหว่างสภากาชาดไทย และมหาวิทยาลัยบูรพา ในวันศุกร์ที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2552 โดยท่านแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธี โรงพยาบาลได้รับการรับรองจากแพทยสภา ให้เป็นสถานฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้าน สาขาเวชศาสตร์ครอบครัว ในปีพุทธศักราช 2545 และสาขาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์ในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2553 พร้อมทั้งกำลังดำเนินการขอรับรองในสาขาอื่นๆ เช่น สาขาอายุรศาสตร์ สาขาศัลยศาสตร์ สาขากุมารเวชศาสตร์ และสาขาเวชศาสตร์ฉุกเฉิน อีกทั้งเป็นสถาบันรองรับโครงการเพิ่มพูนทักษะ เป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติงานของแพทย์ใช้ทุน นิสิตพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา รวมทั้งเป็นที่ศึกษาดูงานของบุคลากรด้านการแพทย์ และสาขาวิชาชีพอื่นของสถาบันการศึกษาต่างๆ ที่ขอความร่วมมือส่งนิสิตนักศึกษามาฝึกปฏิบัติงาน โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา มีภูมิสถาปัตย์ที่งดงาม ติดชายทะเล บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย เหมาะสำหรับการพักฟื้นสภาพจิตใจของผู้ป่วย ห้องพักและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมการดูแลอย่างใกล้ชิด โดยทีมพยาบาลและเจ้าหน้าที่ ตึกพระพันวษาและกลุ่มเรือนน้ำได้รับการคัดเลือกจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เป็นอาคารอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2545
สมเด็จพระพันวษา อัยยิกาเจ้า พระองค์โปรดเกล้าชาวศรีราชาได้มี
ด้วยพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์ต่อพระสกนิกรมากมายมหาศาล ยาวนาน ตลอด6แผ่นดิน แม้เสด็จสวรรคตแล้วก็ทรงเหลือร่องรอยแห่งแนวพระราชจริยวัตรอันงดงามไว้เป็นบุรพฉบับแก่ลูกหลาน ในการนี้เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกจึงมีมติประกาศยกย่อง สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า เป็นบุคคลสำคัญของโลก ในวาระ 150 ปีพระราชสมภพ วันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2555 ในฐานะที่ทรงเป็นบุคคลสำคัญที่มีผลงานด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ สาธารณสุข วัฒนธรรม สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา หนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์ขัตติยราชนารี 6 แผ่นดิน บุคลากรทุกคนของสถานพยาบาลแห่งนี้ จะร่วมกันดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการพัฒนาการรักษาพยาบาล สมดังพระราชปณิธานขององค์ผู้พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลที่ว่า ถ้าได้มีสถานที่พยาบาลคนเจ็บไข้ขึ้นในตำบลนี้ นอกจากจะได้ใช้เป็นที่รักษาพยาบาลข้าราชบริพารและผู้ที่ตามเสด็จนั้นแล้ว ยังจะเป็นสาธารณประโยชน์ ให้ประชาชนในท้องถิ่นที่ใกล้เคียง ได้พึ่งพาอาศัยในยามเจ็บไข้ ซึ่งเป็นสาธารณกุศล และเป็นการช่วยชาติบ้านเมืองอีกส่วนหนึ่ง
ให้สมที่เป็นโรงพยาบาล หนึ่งในดวงใจ